สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูเรื่อง Thermal Stress ใน Plane Truss กันนะครับ เพื่อความรวบรัดนะครับ เพราะว่า ถ้ามันไม่มี Thermal Stress โปรแกรมมันจะเขียนสั้นลงนิดเดียวนะครับ พอมี Thermal Stress มันก็เพิ่มขึ้นมาไม่กี่บรรทัด และตรงนี้เนี่ยโครงสร้างมันก็จะเหมือนกับกรณี สาม มิตินะครับ เพราะฉะนั้น สาม มิติเนี่ยผมจะให้แต่โค้ดไป แต่ว่าโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมสามารถอธิบายด้วยโค้ดนี้โค้ดเดียว ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับช่วงครึ่งเทอมแรกนะครับ เริ่มต้นเรามาดูก่อนนะครับว่าโจทย์ของเราเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ โจทย์ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับจำที่เรียนในห้องเรียนได้ไหมครับ แต่ว่าผมอาจจะกำหนดหมายเลขไม่เหมือนกับตอนในห้องเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมี node อยู่สาม node นะครับโครงโครงสร้างของเราเนี่ยมี node อยู่สาม node มี element สาม element แล้วก็มี pin นะครับ pin ก็คือที่จุดหนึ่งจุดสองแล้วก็จุดที่สามมีแรงกระทำสิบกิโลนิวตัน ในทิศทางลงด้านล่างนะครับ คุณสมบัติของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นก็คือพื้นที่หน้าตัด หนึ่งร้อย ตารางมิลลิเมตร แล้วก็ค่า E นะครับ สองร้อย จิกะปาสคาล อ้าวทีนี้เรามาดูในโค้ดนะครับ ในโค้ดเราก็เป็นไงครับ เริ่มต้นจากการกำหนด อะไรครับ จำนวน node และจำนวน element ตอนนี้ก็คือมีสาม node นะครับ แล้วก็มีสาม element ก็คือสาม member นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ามีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือในบรรทัดที่ เก้า ก็คือสเกลเท่ากับ สิบ ไอตัวสเกลตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเราใช้ในการขยาย เรื่องของ deformation นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาคำนวณ deformation ออกมาเนี่ยคำตอบมันจะนิดเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ขยายเลยเนี่ยมันจะดูไม่ไม่ชัดอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขยายเพื่อให้เห็นว่า โครงสร้างเนี่ยมันจะเสียรูปไปในลักษณะใดนะครับ จะได้เห็นได้ชัดขึ้น ถ้า สิบ ไม่ชัดคุณก็ ยี่สิบ สามสิบ อะไรก็ใส่ไป ห้าสิบ ร้อยหนึ่งนะครับ จนกว่ามันจะชัดนะครับ ถ้ามันใหญ่ทะลุ ทะลุพื้นที่ที่ผมเตรียมเอาไว้ คุณก็ลดตัวเลขสเกลนี้ลง ส่วนถัดมาที่มีความแตกต่างก็คือบรรทัดที่ สิบเอ็ด จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนสมการก็คือ สอง เท่าของจำนวน node นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้เนี่ยในหนึ่ง node หรือหนึ่งจอยของคุณเนี่ยนะครับ คุณสามารถใช้สมการสมดุลได้ สอง สมการก็คือ sigma fx เท่ากับ ศูนย์ และ sigma fy เท่ากับ ศูนย์ ก็คือแรงลัพธ์ในแนวแกน x เป็น ศูนย์ แรงลัพธ์ในแนวแกน y เป็น ศูนย์ ที่แต่ละจอยถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็คือตัว stiffness matrix นะครับ อันใหญ่เราก็เบิ้ลเป็น สอง เท่าไปอีกนะครับ จากจำนวนสมการเนี่ยมีเท่าไหร่เราเบิ้ลไปอีกนะครับ เป็น สอง เท่า และเวกเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ ทางด้านขวามือก็ต้องเตรียมไว้ สอง เท่านะครับ แล้วก็มีตัว u กับตัว f นะครับ ตรงนี้ตัว u เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็น u กับ v สลับกันนะครับ u ก็คือเป็น displacement ในแกน x นะครับ v ก็เป็น displacement แกน y ก็สลับกัน node หนึ่งก็ uv node สองก็ uv ก็สลับสลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนครบ F ก็เหมือนกันก็จะเป็น fx fy นะครับที่ node ต่างๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ k element แต่ k element เที่ยวนี้เนี่ยจะเป็นสี่คูณสี่ และแรงภายใน F ตัวเล็กตรงนี้ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด สี่ ตัว และ stress ก็ สอง ตัวตามเดิมนะครับ ก็คือคำนวณจากอะไรครับ จากจุดต่อที่ หนึ่ง หรือคำนวณจากจุดต่อที่ สอง ข้อมูลนำเข้านะครับ ตอนนี้จะเห็นข้อมูลนำเข้านี่ยาวเป็นหางว่าวเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีอะไรบ้างครับ มีมีเลข node นะครับ i node เนี่ยคือเลข node แล้วก็มีค่าพิกัด ค่า x ค่า y อ่ะผม xc yc ก็อะไรครับ x coordinate y coordinate ทีนี้ค่า c ก็จะมี สอง เซตนะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ ในในห้องเรียนผมใช้ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า อะไร ครั้งนี้ผมเปลี่ยนก็คือให้มันแค่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่จะเป็น cx นะครับ แล้วก็มี หนึ่ง สอง สาม cy ก็จะมีอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจุดรองรับยืดหยุ่นด้วยนะครับ ก็คือติดสปริงอะนะครับ ครั้งนี้มีทั้งเป็นไงครับ สปริงแนวนอนกับสปริงแนวดิ่งนะครับ ไม่ไม่นับสปริงเฉียงเฉียงไม่นับนะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะเจอสปริงเฉียงเฉียงเลยก็ตาม เดี๋ยวคุณให้ให้คุณเปลี่ยนเป็นสปริงแนวนอนกับสปริงแนวดิ่งได้ครับ ก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าตอนนี้อ่านข้อมูลทั้งหมด สิบสาม ตัวเลขนะครับ สิบสาม ตัวเลข โอ้ยาวเฟื้อยเลยนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลของ element ข้อมูลของ element ในเมื่อตรงนี้เนี่ยเราให้มันรองรับไอตัว thermal stress ด้วยก็มี alpha กับ delta t ขึ้นมา ถ้ากรณีที่คุณไม่ไม่คำนึงถึง thermal stress ก็ใส่มันเป็นศูนย์ทั้งคู่นะครับหรือว่าจะตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือมันก็จะไม่มี thermal effects เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือถือว่าอธิบายทีเดียวเนี่ยได้ได้ทั้ง สอง กรณีไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องการข้อมูลทั้งหมด เจ็ด ตัว มันมีเท่าเดิมเลย มันมีเท่าเดิมเลยเหมือนกับตอนตอนอะไรครับ ตอนไอตัว bar element อะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกันมี A มี E มี alpha มี delta t อะไรเงี้ยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับว่าไอตัว member ต่างๆ มันเอียงอะไรยังไงอ่ะมันไปอยู่ที่ไอตัวพิกัดอ่ะมันมีตัว x ตัว y มีอะไรเงี้ยเข้ามาตรงนั้นเดี๋ยวไปคำนวณข้างในนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปใส่มุมไม่ต้องใส่อะไรให้มัน ทีนี้ก็มาดูเรื่องของการคำนวณตัว stiffness matrix ต่อนะครับ